สวัสดีค่ะ JK โนมาแนะนำให้ชมกับบ้านติดเมืองนะคะสำหรับคนที่ชอบความสงบนะคะแนะนำแปลงนี้เลยค่ะ พื้นที่เงียบนะคะ พื้นที่หน้าบ้านเยอะด้วยค่ะ กว้างขวางนะคะ ตอนนี้กำลังปรับลดราคาพิเศษค่ะ จากเดิมขายอยู่ 4,300,000 บาทนะคะ ตอนนี้ปรับลดเพียง 3,700,000 บาทเท่านั้นนะคะ ลดไปเลยทันทีค่ะ 600,000 บาท นอกจากนี้นะคะ ค่าโอนคนละครึ่งค่ะ อยู่บนพื้นที่ 100 ตารางวานะคะ พื้นที่บ้านราวครึ่งหนึ่งของพื้นที่เลยนะคะ ตัวบ้านกว้างขวางค่ะ เป็นบ้านครึ่งปูนครึ่งไม้นะคะ บ้าน2ชั้น พื้นชั้นล่างและชั้นบนปูด้วยไม้สัก ชั้นล่างประกอบไปด้วยห้องโถงใหญ่นะคะ สามารถแบ่งกั้นห้องได้ค่ะ มีห้องครัวและห้องน้ำด้วยนะคะ ชั้นล่างห้องโถงแบบนี้เลยนะคะ กว้างขวางตกแต่งไว้สวยงามถึงบ้านจะค่อนข้างมีอายุแล้วนะคะ แต่ว่าโดยรวมก็ยังสวยค่ะ บ้านหลังนี้อายุประมาณ 34 ปีเลยทีเดียวนะคะ อยู่ซอยวัดนักบุญเปโตร สามพราน จังหวัดนครปฐมนะคะ ส่วนชั้นบนนะคะประกอบไปด้วย 3 ห้องนอนค่ะ 1 ห้องน้ำ 1 ห้องอเนกประสงค์ ห้องอเนกประสงค์ปูด้วยกระเบื้องนะคะ และมีระเบียงยื่นไปด้านหน้าบ้านด้วยค่ะ มีพื้นที่นะคะ ส่วนหน้าที่ดินด้านหน้าด้านนอกนะคะ ก็จะปลูกเป็นสวนปลูกต้นไม้ไว้นะคะ มีต่อเติมห้องด้านข้าง ภายในห้องประกอบไปด้วย ห้องนอน โซนห้องครัว ห้องน้ำ เป็นเสมือนกับบ้านหลังเล็กๆ อีกหนึ่งหลังเลยทีเดียวค่ะ มีบริเวณที่สามารถเลี้ยงสัตว์ได้นะคะ พื้นที่กว้างขวางอยู่ในย่านของชุมชน มีเพื่อนบ้านค่ะ แต่ไม่วุ่นวายนะคะ เดินทางสะดวกอยู่ใกล้ตลาด อยู่ใกล้ซูเปอร์มาร์เก็ต อยู่ใกล้ร้านสะดวกซื้อ โรงพยาบาลต่างๆ โรงเรียนนะคะ บ้านหลังนี้นะคะ โครงสร้างแข็งแรงค่ะ เคยมีวิศวกรเข้าไปตรวจโครงสร้างบ้านแล้วนะคะ สามารถรีโนเวทได้เลยค่ะทุกท่าน โครงสร้างบ้านเดิมใช้ได้นะคะ สนใจติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมและนัดชมพื้นที่จริง เน้นติดต่อผู้ขายโดยตรงนะคะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยค่ะ หรือจะเข้าไปรับชมรายละเอียดต่างๆ ที่ใต้คลิปนี้ก่อนก็ได้เช่นกันนะคะ เพื่อที่ประกอบการตัดสินใจ JK โนเพียงมาแนะนำให้ท่านได้ชมนะคะ ส่วนเบอร์โทรผู้ขาย เพื่อติดต่อคุยรายละเอียดและนัดชมแปลงจริงนะคะ ท่านต้องโทรไปยังเบอร์ติดต่อใต้คลิปนี้นะคะ เพราะว่าแอดมินใส่ไว้ให้เรียบร้อยแล้วสำหรับในตอนนี้ขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ